구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้พาเพื่อนๆมาทำอาหารนะคะ อาหารสำหรับวันนี้ก็เป็นมันฝรั่งแพนเค้กค่ะ เป็นอาหารว่างหรือว่าทานเป็นอาหารหลักก็ได้นะคะ มีคุณค่าทางอาหารค่ะ เด็กๆก็ชอบนะคะ สำหรับเด็กที่ไม่ชอบทานผักนะคะ เราลองมาทำให้เด็กๆทานกันค่ะ มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ อันดับแรกเราก็นำเอามันฝรั่งนั้นมาปอกเปลือกแล้วก็มาบดให้ละเอียดนะคะ สำหรับส่วนประกอบแม่จินฮีก็เขียนไว้ให้ทุกอย่างแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะทำก็ดูตามนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราบดให้ละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะนำมาเอาน้ำออกนะคะ เอากรองเอาน้ำออกก่อนค่ะ สาเหตุที่เราต้องกรองเอาน้ำออกนะคะ เพราะว่าเวลาเรานำไปทอด มันจะทำให้จับกันไม่เป็นก้อนนะคะ ก็เลยต้องเอาน้ำออก เอาคั้นเอาแต่เนื้อนะคะ สำหรับน้ำนะคะ เราก็ไม่ทิ้งค่ะ เราจะปล่อยไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที มันก็จะตกตะกอนค่ะ หลังจากที่ตกตะกอนแล้วเราก็รินเอาน้ำออก แล้วก็ด้านล่างมันก็จะเป็นแป้งนะคะ เป็นแป้งมันฝรั่งค่ะ ก็สามารถนำเอามาทำอาหารได้เลยนะคะสำหรับผักที่เราจะใส่ผสมลงไปก็จะเป็นพริกสดนะคะ ถ้าคนชอบก็ใส่นะคะ ชอบเผ็ดนิดหน่อย ถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเราไม่ชอบพริกเราก็ใส่ต้นหอมแทนก็ได้นะคะ เพื่อเป็นสีสันค่ะ นอกจากนี้เราก็จะใส่หอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่นี่ก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ตามด้วยแฮมนะคะ แฮมนี้เด็กๆชอบก็ใส่ลงไปนะคะ ก็จะได้ทำให้อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะต่อไปเรามาปรุงรสกันดีกว่าค่ะ ใส่เกลือปรุงรสลงไปนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยเมล็ดงาคั่วค่ะ พร้อมด้วยน้ำมันงานะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอันนึงก็คือพริกไทยนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวนะคะ ใส่สองช้อนค่ะ เพื่อต้องการให้กรอบกรอบนอกนุ่มในนะคะ อันนี้เราก็ทีนี้เราก็มารินน้ำออกนะคะ เพราะว่าได้เวลา สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วนะคะ หลังจากรินน้ำออกแล้วก็จะเหลือแป้งค่ะ เราก็จะนำเอาแป้งนั้นมาผสมเข้าด้วยกันกับเมื่อกี้เราปรุงไว้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปไปทอดนะคะ โดยการตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป พอกระทะร้อนเราก็เอามันฝรั่งลงไปเลยค่ะ ทำเป็นก้อนแบนๆนะคะ กลมๆ เพื่อจะให้สุกได้สม่ำเสมอนะคะ เราก็จะใช้ไฟขนาดกลางค่ะ พอสุกแล้วก็นำออกไปเสิร์ฟได้เลยนะคะ มันฝรั่งนี้สามารถนำมาทำอาหารได้หลากหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกง ตุ๋น ทอดนะคะ หรือว่าทำขนมหวานก็อร่อยนะคะ แถมมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่รักการทำอาหารบ้างนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ก่อนจากกันก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ